เป้าหมายที่ไม่ได้ใหญ่มากก็ทำให้เราตกสนุกมากขึ้นนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเดี๋ยวไปส่งงานกันเลยนะครับ โอ้ยตัวนี้มีแรงครับโอ้ยตัวนี้มีไซส์โอ้ยนะ สวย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  ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 2นะครับผมมาอยู่ที่บ่อคอกวัวที่ลาดบัวหลวงนะครับ ก็คือกะว่าตกสักบ่าย 3อ่ะจนไปถึง ช่วงนี้ก็มืดเร็วเนาะ 5:30ไม่ถึง6 โมงก็มืดแล้วก็สัก 2-3 ชั่วโมงแหละ นะครับ เผื่อได้ปลาตะเพียนสัก 4-5 ตัว พอละวันนี้ตั้งเป้าแค่นี้ แต่ที่นี่เคยได้ปลาสกใหญ่นะแต่ว่ามัน นานแล้วปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ท้ายบ่อก็ จะ โอ้โหอุปสรรคเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูทางโน้นก่อนนะไปดูทางโน้นนะครับ ทางโน้นเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับเดี๋ยวไปเข้าอีกซอย โอเคนะครับวันนี้ตั้งเป้าสบายๆนะ ขอ 3-5 ตัวพอแล้ว3 ตัวก็จะดีใจมากแล้ว ตะเพียนก็พอประมาณนี้แต่เมื่อกี้เห็นปลาเล็กขึ้นเยอะเลย ก็เป็น4.5 เมตร ทุ่นไม้ไต่เบานะครับ แต่ขอเบอร์ 1ไป ตกเลยนะ ยังไม่ซูมทุ่นเดี๋ยวดูมีอาการแล้วเดี๋ยวซูมไปตกก่อน โอเคอย่างที่คาดการไว้นะครับก็มี ที่นี่ปลาแปบเยอะปลาแปบก็คือคล้ายๆปลาซิวอะแต่มันตัวเป็นแบนใหญ่ๆ เมื่อก่อนผมก็คิดว่าเป็นปลาซิวแหละ <laughs> แล้วก็ตะเพียนเล็กนะครับ ที่นี่ขอได้ตะเพียนนี่ก็สุดยอดแล้วนะ แต่ปลาแปบมันก็ขึ้นผิวน้ำแล้วไปเดี๋ยวไปซูมทุ่นให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3:12 น. นะครับก็เริ่มตกมาสักพักละ ประมาณ 7-8 ไม้นะครับ ไป โอ้มาแล้วครับตัวแรกเฮ้ยตัวอะไรครับเนี่ยเอ้ย มันได้ทุกคนนักได้ผลนะไม่ใช่อีก2 แต้มก็จะได้ครบ3นะครับเราต้องการแค่3ถ้าได้5ก็ดีนะ โอเค แต้มที่1ไป โอ้ยเขย่าใหญ่เลย จะจมก็เด้งขึ้นนะ กินไม่เข้า อุ๊ย โอ้โห ไปอย่างนี้เลยเหรอ ทุ่นไม่ได้ตั้งอ่ะตอนนี้นะครับก็เป็นอาการปกติของที่นี่นะ เป็นปกติอ่ะ คือวัดได้เลยอ่ะเนี่ย มาแล้ว นี่นะครับ จะเป็นตัวนี้ นี่ปลาแปบปลาแปบเราเก็บไว้ก่อนนะ ก็นับตัวที่2เลยนะ <laughs> ในเมื่อมันเป็นเกมนี้เราก็ใช้ตัวนี้นะ 0.3 นะครับ เราก็เอาตัวนี้ไปกินเลยนะโอเคนะปลาแปบนะ ปลาแปบที่ไม่ใช่ปลาซิวนะครับนี่เนี่ยมาแล้ว นี่2ตัวเลย เป็นไง 0.3 นะครับโอ้วันนี้4แต้มแล้วนะ นี่ ถือว่า4แต้มแล้วนะ วันนี้ก็เอาตัวนี้แหละ นี่ double kill เป็นไงเข้าปากทั้งสองตัว นะ พยายามซูมนะครับ โอ้ยนี่ได้ลงด้วยนะโอ้โห โชคดีถ้าได้ลงแบบนี้โชคดี ถ้าได้ลงก็ลุ้นปลาตัวต่อไปนะครับตัวซ้ายหน่อย นี่เอาเลยโอ้โห มาเลย อยากเล่นเกมนี้ก็ได้นี่แต้มที่5แล้วนะครับโอ้โหสำเร็จสำเร็จวันนี้ แม่มเอาทุกปลาไม่ใช่ตะเพียนละ แต้มที่6แต้มที่6ลวกไปแล้วไซส์ดีกว่าจะมา นี่2ตัวเลย ได้แล้วได้แล้ว นี่ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นนะ สวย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  แก้มช้ำแก้มช้ำ โดนนะเนี่ย นี่ เบ็ดง้างเลยนะ ตัวไม่ใหญ่ก็ง้างได้แต่มันเป็น 0.3 อ่ะเนี่ยต้องมัดใหม่อีกแล้วมันมัดอะเดี๋ยวใช้ตะขอเดียว ตัดออกนะครับใช้ตะขอเดียวนะครับ อันนี้ไม่เอานะ โอเคเราเหลือแค่ตะขอเดียวนะครับ แล้วก็คุ้มป่ะคุ้มหน่อยนะ ตะขอเดียวไปเลย ขี้เกียจมัดแล้วอ่ะ โอ้ย นี่ไงตัวนี้มีแรงนะครับ มาเลย ซอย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  นี่สาม โอ้ยตัวนี้มีแรงครับโอ้ยตัวนี้มีไซส์มีไซส์โอ้ย ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่ โอเค นี่นะครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นนะ ไป ใส่มาแล้วครับ นี่ ได้ไซส์ขึ้นมาแล้วเอ้ยถือว่าวันนี้สำเร็จ ตามเป้าตามเป้ายิ่งกว่าเป้าละไปสุขใจ ง้างละเดี๋ยวมัดใหม่สองตะขอ ปลาไซส์เข้าละ ไซส์ก็ใหญ่ไปหน่อย ทีละตัวทีละตัวนะค่อยๆนับไปเดี๋ยวสรุปทีเดียว โดนแล้ว จมสวยมาก จมอ่ะมันจมอ่ะ โอเคตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เป้าหมายที่ไม่ได้ใหญ่มากก็ทำให้เราสนุกตกสนุกมากขึ้นนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเดี๋ยวไปส่งงานกันเลยนะครับ วันนี้อากาศดีมากดีมากดีมากๆเลย นะ2 4 6 6 แต้มโอเคผ่าน น่าจะไปไหนวะ เรียบร้อย โอเคตรงนี้ได้6แต้มนะจริงๆอ่ะได้มากกว่านี้นะครับน่าจะปลาสร้อยหลุดกระชังออกไปแน่นอนเพราะกับปลาสร้อยเราได้ประมาณ4ตัวนะ ทั้งหมดก็9แต้มนะวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกัน สนุกดีเย็นดีนะครับ เยี่ยมเลย เจอคลิปหน้า